เจ้าซีไฮสบายดีสวัสดีธรนมูุชมมาพบกับาน้อยบินดีเห็นมัโปร่งแบบนี้หรือว่าลุกมักปร่งแบบนี้นะแสดงว่ามีงานเทศกาลงานบุญแล้วอมือนี้ก็เป็นมือวันที่สองชันวานะเป็นงานบุญอยู่ที่เซโนเห็นวันเสิริมสรอรสางตั้งพักภาษาธิบไตยประชาชุลราวนาะหรือว่าสปปลาว เดี๋ยวบ้าน้อยพารลสมบรรยากาศเพินจัดงานเทศการบุญในวันนี้เนาะเปิ่จะจัดอยู่สองวันจะวันที่หนึ่งหละวันที่2ของธันวาเป็นเกี่ยวของแกปงานบุญเสริมสรองนะนะครับนี้กับเวลาเจ็ดโมงนะผู้คนกันยังบ่มาเทียวสมหลาย แต่งานบุญเทศกาลบุญช่วงนี้เดี๋ยวบุญครั้งนี้ก็จะมีอยู่สองวงดนตรีรักๆวงี่ไร้ยินเสียงโคศกอยู่นี่กับเป็นวงหนุ่มรัสวงน่ะราศวงสองเป็นวงน้อยเออคอยนองสนุกเนอะเป็นวงน้อยของราศวงเหมือนเอาเุือดหน่อยมาไปเพือนุบปุ๊บพอทัานแล้วกันที่ละแต่วงถัดไปจะเป็นวงหนุ่มบุทยไทยเนาะขินงานลงหักเมียเขา ของเบาซิมีสิทิพนเพิ่นนังห้องนำเนาะเดี๋ยวคำคำเบาน้อยก็จะไปถ่ายเบิ่นเบินลินดนตรีสดแสดงสดอยู่ที่ญญหน้าวิีทีเสีญญยงทีได้ยินอยู่นี่กัญญนุ่มราชวงศ์<อ>ก็จะมีเบายทดสลวาวันเนะาะเป็นนักห้องดังที่ว่าดังในยูทูบเนาะผู้คนก็จะรู้จักหลายเพลงเป็นกับหลายล้านวิวอยู่เพลงใหม่ล่าสุดก็จะเมนกลับมาบ่ได้ แล้วน <Billie S 2> ี่มาน้อยก็จะพาเราชมบรรยากาศข่าวๆเนาะรู้สึกว่ามีคำว่านอนดูเนาะอาซ้มมาพังกันมาบรรยากาศครั้งนี้อู้รู้สึกว่ามีคลื่นนี้เนาะผู้คนหนักโตหนักตักเขาบึงบรรยากาศเล็กเล่นหน่อยจะเป็น năm tàu, cùng bù bà trên đường thả thì lông thuyền à đi vào nói cái gì mà như thế là à ngân xưa làm kèn cái sư bia áo mưa sáu mình buộc mưa xài คนมนันมาเนาะยืนสีกับมานไปเลยอ่าเมาไปดิอันเดียวม,มันเยอะไปนลยบ่หน่อยกะสีม้ามานแค่นี้ละเออเปินจับโซนไหนดีไหมจะเป็นโซนบรรยากาศอนะ,ะเบื้องนี้จะเป็นโซนของหมักปุ๋งเนาะสำหรับท่านได้มักสิ่งใด้กะจริงจริงนั้น มักปุ้งก็มีร้ายเนาะสารณาจะเป็นสไลเดอร์แต่บ้านทีสิงเป็นโซนของกินกู้สือ่อง,งานปีนี่เปิดจัดด้ดีเนาะเปิดแบ่งเป็นโซน ตัวนี้จะเป็นวงละจะ,จะได้ความสบายเย็นมาน้อยจะพาไปเบิ่งหนาเวทีของราสวงศ์กันเนาะก่อนที่จะไปวงหนุ่มบุไทย คลิปนี้จะพาเราเที่ยวชมงานบุญเนาะกับเบิ่งหน้าวีทีมันเล็กๆน,น้อยๆอะไรจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ว่าเพิ่นลินดนตรีสดก็สามารถเบิ่งได้ที่่องบาหน,น่อยแหละจะถ่ายถ้าูุชมได้บุมลงกันเนาะแต่ว่าพิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้เอามาบอกกับข้าวเ,เกี่ยวก,กับงานบุญในครั้งนี้เนาะ,ะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่หนึ่งจะจัดอยู่สองมือ้อที่หนึ่งและววันที่สอง วันสำคัญสำหรับเป็นวันสําคัญของประเทศเาลาวเนาะเป็นวันสร้างตั้งพรรคประชาธิปไตยประชาชนลาวเนาะที่องท,นะทันวาดีสองทันวาเพื่อยังไงที่ทานา่งแสดงศิลปินศิลปะวรรอุดลี ตอนนี้ก็จะเป็นการสแสดงศิลปะของน้องๆนักเรียนเนาะทิธีนาเวทีของหนุ่มรัศมีทางเซนซักที่ปรึกษากรรมการประกเหเลขาพักเหนือเจ้าเมืองจุฬาภรณ์สี่เจ้าผู้พิทีอย่างเป็นทางการขออนุญาตเรียนเชิญหลังจากจบการแสดงศิลปะเป็นการจะเปิดดนตรีสแสดงสดของหนุ่มรงศมี นุ่มราชสวงจะฮันหน่าเมืองนี่แหละหนุ่มบุไทยจะอยู่ด้านหลังเนาะฮันหน้หนาไปอีกครั้งจะได้ยินเสียงเปิดเสียงดนตรีย่ตอน,นีบสบายดีบรรดาทานพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเมืองอุตุพรที่คารบกันเีนะครับ วันเฉลิมฉลองวันชาติที่สองสัปดาครบมออกสบเจปีทีวนเวียนตัวโจ๊กตัหอมมาในเมือนี้นี้เศร้าเมืองอุตพรรยาเขาตัวแมนได้มีมุดเสื้อในการเฉลิมฉลองโดยเฉพาะแมนตัวอัพตัวลาดตัวโงส่วนของเศร้าการสัยชนะเกตนะสำหรับโต๊ะต่างเพผ่นกระถือว่าหลายสุดพอสมควร สีสิบเจ็ดปีซึ่งพิเศษอยู่เมืองแบบนี้เพิ่งว่าๆนี้เนาะครบรอบสี่สิบเจ็ดปีในการสร้างตั้งผักประการดีปันใจประการสาวนลาวนะเป็นมือสำคัญมือหนึ่งเดี๋ยวพวกเราต้องหับผู้ก็เห็นว่าเป็นกระบวนการปลูกพืนซึ่งเห็นได้ว่าในสนจะเอาตานางงอมจบดีเนาะระบบวนเป็นตังคาว กับเยนวาได้มิดเงียบยอดสภาพโควิดสิบเก้าเขาได้เกิดขึ้นแล้บพสามารถจัดงานดังกล่าวแต่ว่าเห็นว่าในปีนี้เนี่ยก็มีงานไขเมื่อความสะดวกไขแก่กันหรือว่าเคยก็ได้เปิดกลัวในการเฉลิมฉลองเนาะอันนี้เมันว่าเมื่อกี้นี่เนาะสำหรับหลายปีผ่านมากะมีพยาธิโควิด19ก้ับวันได้จัด มีปีสองปีเนาะวันจัดเนาะสำหรับงานเทศกาลหรือว่างานเสริมสรองนี่เป็นบุญที่บรรจดถุกปีเนาะในซีโนเนาะทีละปาย่นาขรห่แงอ่ามาว่าเข้าๆเกี่ยวกับวันสตราเนาะวันที่สองธันวาเนี่ยเพม่อนได้สร้างขึ้นเป็นทีวันทีละลึกเนาะในการสร้างตั้งพักหรือว่าในการปลดปล่อยเป็นสอปปลาวเฮลาา ในวันที่สองธันวาปี 1, นะหนึ่งนเก้ารยเจ็ดสิบหเลือกปีพศปีพศนี่เป็นปีสองพันสี่ร้ขอโทษนะเป็นปีพศสองพห้าอสิบแปดประมาณนี้เนาะว่าอยู่ล,ลาวห้าวะไรลญควนจะใส่เป็นปีคศจะบอชเอยว่าปีพศเนาะก็บบวหูบันได กาพิษก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะส่วนส่วนนี้เป็นเสื่อผ้าตือว่าเพื่อจัดโซนได้ดีเนาะเป่นแบง่งสถานที่ลินสถานที่กินสถานที่ซื้อเครื่องซื้อของแต่กระทาหับส้มว่าหลังจากงานแล้วสถานที่แห่งนี้จะมีความสะอาดริมหอยหรือบ่อหรือมีขี้สาหร่ายอันนี้ก็รอรุ่นรอเบิ่งนํำกันทางลาาเ้ากะ เห็นหลายงานเนาะกับเขาใจกันประเทศเรือพัฒนาเพ็่นวะอ่ะว่าหลายใหญ่ห่างบ่าน้อยจะพาไปเบิ่งวงดนตรีของหนุ่มบุไทยเพื่อนเนาะเป็นทีมงานลงหักเมียเขาสันเพลงดังของบาลจิมี่เนาะลงหักเมียเขาเดี๋ยวนี้บาลจิมมี่เบอกเห็นไปออกงานทางไทยดูเนาะตาบุสมทางฝั่งไทยเบอร์กด้เห็นผลงานของบาลจิมมี่มัน มาสถานที่นี้เป็นเดินบ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะเดินบ้านหรือว่าเดินฟุตบอลนอะมันจะก้วงขนานปกติงานันจะจัดต่ละปีมีประมาณสาวงเนาะแต่ว่าปีนี้มี2วงกันน่าจ,จะเป็นรัชวงศ์พื้นที่สำจีเต้นท่านผู้ชมเลยพวเขาไปไหนกันเต้นอยู่นอกก็ได้เลย เอาว่ากนบบน็นเจ๊กันเนาะสำหรับวงดนตรีการขายเครื่องขายของเปิก็จะมีอยู่ในหน้นาวิธีเปิือจะขายเนาะจะมีเครื่องดื่มต่างๆอะไรประเภทน้ำเปลี่ยนดีไซน์กันอยู่ในนั้นแ <c> ร <oughs> าคาตัวนี้ก็ค่อนข้างว่าสูงพอสุขวดเนาะเปล่าเลรดเงินเนาะเงินลาวเนาะเงินลาวมันเฟือ,เองเห็นไหมเง,งินลาวอ่อนค่าแล้วก็สินค้าต่างๆที่ว่าน้ำเข้ามากอะเป็นราคาแพงพอสุขวดเนาะ มาเบิงบรรยากาศหน้าวิธีนุ่มบูไทยเป็นกำลังทดสอบเสียงแทงนุมบุไทยเป็นกาได้ใส่ตะนนางรวดเนาะอ้อมพิธีเพื่อ จะเป็นการดูแลคนง่ายแหละแต่าเปิดเลยคนเขาเา่าหั่วซั่วเขาทั้งได้กับเขาออกท็งได้ก็ออกเวลามีเรื่องมีเล่ากะจะป้องกันอย่างเนาะทางซโนเพิ่น,นกะที่ว่ามีความปอดภัยสูงเนาะเพราะว่าเป็นบ้านทหารเนาะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึง่งครับทหารหลายหลายแลวมีงานแบบนี้มีวงดนตรีแบบนี้ก็ะหลินมวลหลินซืนเตดหนาเวทีได้เน่หนาก็ได้เย็บตีนก็ได้เนาะก็ <c oughs> จะบวกเกินเรื่องเกินลกเ,ลเล่าง่ายๆถ้าว่าบูมี่รีร้วเนาะ นเดี๋ยวเขามาทั้งหน้าวิธีพนจะมีขายเครื่องดืม่มเป็นเยรืเันนงตอนนี้ก็มีแล้วโต๊ะหนึ่งเนาะทูบสมจะเป็นโต๊ะเจ้าของันกับโอร รำบงหนุ่มบุไทยมือนี่คาดการว่าคนหนาจจะลายเนาะอาจะเต็มเดี๋ยวโตคนกัน้ายก็สมควรในสามสี่ร้อยไปจังนี่สองสี่หกแปดสิบสองสีส่สิบกหกโหมดลายแถวอาจะห่อเนานะประมาณสามร้อยหรือสองร้อยแหละสำหรับตู้เรเพิ่มเพิ่มโดนน่อยก็ได้มาถ่ายล้ายเถอะแหละเป็นของกิ๊ดเนาะเป็นของหนุ่มรัศมเอง NPT ันน่าจะประกอบเพียงเนาะกอเพียงแต่ว,ว่าซื้อตะพงเป็นของกิฟตบอนตนีนี้เป็นเน็ซิกเครืง่งเ,เกกงสียงเนาะเครื่งเสียงซิกของซ็กสาวต่างๆ ทางมิสเตอร์เพิ่นอยู่ไซน์น้อปกติบรรจายู่ทางด้านหน้าเนาะ เอาพอพอ่พอกันคลิปใหม่เนาะสำหรับกินนี่ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณขอบใจสำหรับทุกท,าทาาา่านที่เข้ามาอัดซมบอตอินดี้ก็จะพาเหลาา่าพาเลื่อนพามวลแบบนนี่ละแต่ฝากติดตามกันเลยเนาะเป็นซอ,องเล็กๆนน่องใส่ซองน้อยๆของบอตหน้อยคนหนึ่งอบอตหน้อยบอเลาเนะาะขอจบอกันนี้เจอกันคลิปหน้าจะมาต่อจากคลิปนี่ละแต่ว่าจะมีผู้คนเข้ามาเต็มกัน